ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงโมก็มาอยู่หลังร้านนะคะ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะคะ50แรงนะคะ แล้วก็40แรงนะคะจ้ะ เข้ามารอบนี้นะคะ จ้ะรถส่วนมากที่เข้ามาตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นรถปี62 63นะคะ จะมี64เข้ามาบ้างบางคันนะคะ อันนี้เข้ามาบางส่วนนะคะ เดี๋ยวจะมีทยอยเข้ามาอีกเยอะเลยนะคะ50แรงเข้ามารอบนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยนะคะ จ้ะ อันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ ยังไม่ล้างด้วย จ้ะ40แรงเตรียมส่ง จ้ะ ก็กำลังทยอยล้างนะคะ รถเกี่ยวมือสองก็มีนะคะ เตรียมไว้สำหรับนาปังเนาะจ้ะ นาปีก็น่าจะไม่ทันแล้วถ้าเป็นมือสองเพราะว่าใช้เวลาปรับสภาพอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ได้นะคะ แล้วก็รถแมคโครนะคะจ้ะก็มีจ้ะ สำหรับลูกค้าที่มาจองนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีอุปกรณ์เยอะ เหมือนกัน จ้ะถ้าสนใจยังไงรีบ <laughs> ถ้าสนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาด้วยจ้า เดี๋ยวยังไงจะได้ไม่พลาดคันสวยๆนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็นรถที่แบบว่า ปรับสภาพแล้วจ้ะ ถ้าปรับสภาพแล้วจะประมาณนี้ ค่ะ เดี๋ยวยังไง ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะจ๊ะ แตงโมจะได้หาคันสวยๆไว้ให้ดูนะคะ มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะจ๊ะ จ้ะ สนใจยังไงรีบติดต่อเข้ามาหาแตงโมได้นะคะ หรือจะเข้ามาที่ร้านคูโบต้าบ้านดุงนะคะจ้ะมาสอบถามหาเซลล์แตงโมได้เลย อุปกรณ์เยอะ ส่วนนี้เป็นรถที่ลูกค้าจองแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีรถมือสองเข้ามาอีกหลายคันเลยนะคะ ถ้ายังไงรีบ สนใจรีบติดต่อเข้ามานะคะจ้ะ จะได้ไม่พลาดคันสวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้แตงโมต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะคะ